เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาสุ่ม อันนี้กันอีกแล้วนะครับ Mystery Box กันอีกรอบนะครับผมซึ่งในรอบนี้ผมมีงบประมาณ 787 คูปองนะครับผมซึ่งผมกะแค่ว่าจะเอาเก็บชิ้นส่วนให้ครบเพื่อแลก skin เอมิลี่เนาะซึ่งจะเป็น skin นี้เนาะขวาสุดเนี่ย ซึ่งความจริงแล้วในการสุ่มเนี่ยก็มีสิทธิ์ได้เอมิลี่เหมือนกันเนาะ ซึ่งผมก็หวังว่าจะไม่ได้เอมิลี่นะครับผมซึ่งอันเนี้ย ตอนผมกดสุ่มมาอย่าเพิ่งได้เอมิลี่เลยนะครับผมซึ่งมันอยากได้ skin อื่นมากกว่าเพื่อที่แบบว่าเอามาแลกอะไรได้เนาะเดี๋ยวเรามาสุ่มอีก2ครั้งกันเลยเนาะว่ามันจะได้อะไร ไปรอบแรก ปึ๊บ ได้เป็น skin ของยอนนะครับเป็นยอนเด็กนักเรียนหรือเปล่านะน่าจะใช่มั้งเป็นยอนเด็กนักเรียนเนาะก็ถือว่าโอเค ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ก็ขาดอีกครั้งหนึ่งก็ผมจะสุ่มอีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็จะพอละ ไปกันเลย ดู รอบนี้ผมดวงดีได้ skin ของไอริโกนะครับผมเป็นซากุระฟุบุกิโก edition นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าอันนี้โคตรคุ้มเลยครับโอ้โห แต่ว่ามันก็มีแบบว่าบางอันที่มันแบบแจก skin แจกฟรีถ้าเกิดคนที่เก็บพวกไอเนี่ยคัมภีร์ขั้นสูงเนาะก็จะได้มาฟรีๆนะแต่สำหรับผมก็เสียตังค์นะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรฮะก็ได้ เป็น skin นี้มาถือว่าคุ้มแล้วครับผมสำหรับผมรอบนี้ เป็นการลงทุนที่คุ้มมากเลยครับรอบนี้ ขอแลกนี่ให้หมดก่อนเอาแล้วครับตอนนี้ผมก็มีอยู่ทั้งหมด338เหรียญผมก็ได้ skin เอมิลี่เลยนะครับผม นี่เท่ากับว่า ผมมี skin ตอนนี้เพิ่มมาอีก3 skin เนาะ ยังเหลืออีก38เหรียญก็อาจจะแลกอันนี้มา ปึ๊บ อะไรมาหนึ่งโอเคพอละ ตอนนี้ของผมก็ไม่มีอะไรให้แลกแล้วเนาะ ก็จะมารับ skin ที่ผมได้มาในวันนี้นะผม เดี๋ยวรับนี่กัน ต่อไปเลือก skin แรกเอมิลี่
What is my target?
ถือว่าสวยงามอยู่ มันต้องสุ่มอย่างเดียวครับเอมิลี่ ต่อไปเป็น skin ของยอน
ข้าจะหยุดความโกลาหลเหล่านี้ซะ
ต่อไปเป็นอย่างสุดท้ายนะครับซึ่งอันนี้บอกแล้วคุ้มมากครับผมคุ้มพอๆกับทูเลนใน EP ที่แล้วเนาะก็จะเป็น skin ของไอริ
お初にお目にかかる。よろしく頼む。
ก็ใน EP ที่แล้วเนาะ skin ที่คิดว่าคุ้มที่สุดก็จะเป็น skin ของทูเลนเนาะก็ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูก็สามารถไปกดดูที่ตัว i ข้างบนได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ให้นะครับผม อุ้ยได้กรอบมาด้วย ป้าเดี๋ยวเราจะมารีวิวเล็กๆน้อยๆเนาะก็ขอเริ่มจาก carry ก่อนเลย
ข้าจะยิงดวงดาราให้ร่วงหล่นจาก ข้าจะยิงดวงดาราให้ร่วงหล่นจากท้องฟ้า
นี่เป็น skin แรกเนาะ เอาละครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยการโจมตีธรรมดาก่อนเนาะ โอเคต่อไปเป็น skill 1เนาะ ต่อไป skill 2เหมือนเป็นลูกศรเนาะ ต่อไปเป็น skill ultimate เนาะ โอ้ดูเหมือนเป็นรูปนาฬิกาเนี่ยนาฬิกาแบบจับเวลา ก็มีเพียงเท่านี้นะสำหรับ skin นี้ ต่อไปเป็น skin ที่2ซึ่งเป็น fighter ที่ไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่แต่เก่งมากในช่วงต้นเกม เอมิลี่
Master of the secret martial art.
มี skin นี้
What is my target?
โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยการโจมตีธรรมดาก่อนเนาะ ต่อไปจะเริ่มด้วย skill 1เหมือนเป็นไพ่เลยแฮะ ต่อไปเป็น skill 2 จะเป็น skill ultimate เนาะ
Feel my fury!
โอ้เป็นผมแดงด้วย
You're in trouble now! Feel my fury!
มีลูกวาวขึ้นด้วยฮะ ก็มีเพียงเท่านี้นะสำหรับ skin นี้ ต่อไปนะเป็น skin ที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วตั้งแต่ที่ผมซื้อตั้งแต่ผมสุ่มมาเป็น skin ของไอริ ซึ่งกิจกรรมของไอริที่เป็นปลาก็คือ skin นี้เนาะแต่ว่าผมมี skin นี้อยู่แล้ว ผมเลยอาจจะไม่ได้ทำ skin นั้นให้ดูเนาะ ไม่ได้ทำแบบว่าทำกิจกรรมนั้นให้ดูเนาะ เนื่องจากผมได้ skin นี้แล้ว แต่ skin ที่ผมจะมารีวิวจะเป็น skin นี้
お初にお目にかかる。
นี่ skin ที่ผมได้มา
よろしく頼む。
เอาละและนี่คือการโจมตีปกติของไอรีเนาะ ต่อไปเป็น skill 1ต่อไปเป็น skill 2เนาะ ต่อไปจะเป็น ultimate เนาะ ส่วน skin นี้มีท่า warp เนี่ยครับผมเป็นท่า warp แบบนี้ ก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับ
蝶一つ、
skin นี้ก็สำหรับผมคิดว่าน่าจะเป็น
飛べども飛べども
skin ที่สวยที่สุดแล้วล่ะที่ผมสุ่มมาในครั้งนี้เนาะ
石原なり。
ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับการสุ่ม Mystery Box รอบที่2นะผมซึ่งรอบแรกนั้นผมสุ่มไปทั้งหมด 5 ครั้งเนาะก็ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มครับเป็นคุ้มมากเลยครับแต่เป็น skin ของ ทูเลนเนาะ skin มาติเคิลเนาะ แต่ว่า ไอ้ Miracle แต่ถ้าเกิดแต่รอบนี้เป็นได้เป็น skin อีทรีนซึ่งรอบนี้เป็น skin ของไอริเนาะแต่รอบที่แล้วเราได้เป็น skin ของทูเลน ซึ่งถามว่า ตอนนี้เสียไปเท่าไหร่ก็รวมๆแล้วก็น่าจะประมาณ 2,800 คูปองมั้งนะแต่ว่า 2,800 คูปองได้อีที1ตัวกับ Miracle 1ตัวก็ถือว่าคุ้มแล้วครับผมสำหรับผมแล้วก็ได้พวกแบบ limited ระดับสูงอีกประมาณ น่าจะประมาณ5ตัวมั้งก็แต่ผมคิดว่าคุ้มแล้วล่ะครับผม ก็ สำหรับคนที่แบบมี skin เยอะอยู่แล้วแล้วมาสุ่มกิจกรรมเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มมากเลยครับผมแต่สำหรับคนที่แบบมี skin น้อยๆมีฮีโร่น้อยๆแนะนำว่าไม่ต้องสุ่มดีกว่าครับผมเพราะว่าโอกาสในการได้พวก skin ระดับสูงพวก Particle ET หรือพวก limited ระดับสูงเนี่ยมันออกค่อนข้างน้อยมากเลยครับผมเนี่ยขนาด limited ผมยังไม่ได้สักอันเลย แต่ผมได้แต่พวก limited กับได้แต่ limited ระดับสูงอะส่วนมากเนาะ แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้แบบสายเติมอยู่แล้วครับก็อาจดีไม่ดีอาจจะได้แค่พวก skin limited ธรรมดาด้วยและ limited ธรรมดาก็ มี skin บางอันที่เคยได้ฟรีฟรีอยู่ด้วยแล้วมาเสียตังค์อย่างนี้ก็ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับผม แต่ยังมีพวกฮีโร่อีก แนะนำว่าถ้าเกิดว่าอยากจะได้ก็เอาแค่ขั้นธรรมดาก็พอแล้วครับผม ถ้าเกิดสมมุติคนที่มีฮีโร่ไม่เพียงพอเนาะ ถ้าคนที่มีฮีโร่ไม่เพียงพอแนะนำให้สุ่มกล่อง silver ไปเลยเนาะ legend พวก legend อะไรต่างๆก็กล่องนี้ก็น่าจะมีอยู่แต่อาจจะมีไม่เยอะ หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมจะเอาโกเพราะผมต้องการพวก skin มา Miracle กับ E3 ซึ่งผมก็ได้พวก Miracle มาตัวหนึ่งกับ E3 มาอีกตัวนึงเนาะ ก็ถ้าทุกคนชอบผมก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับผม เจอกันครับผมถ้าทุกคนชอบแนวนี้ก็ช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายเจอกันครับผม